冒険だ冒険。
กินไว้ก่อนเลยละกัน จัดไป
風よ。
อ้าวว้าว <laughs> ถ้าอะไร เฮ้ย ลืม
難攻不落。
สะบัดหาง ลูกหัวคมๆลูกหัว อย่าไปไกล เฟส2ละ โอเค โอ้ มันลอยตามมา
新天道地。いざ。
โอเค set up ใส่โล่จงหลี วาง ติ
全力攻撃。
ชาร์จยิง
風
ติ ตายก่อนไหมเนี่ย
雲の行く。
149,000อ่ะเกือบ150,000เกือบ150,000นิดเดียวเอง ถ้าใช้เวนเดอร์เลอร์4ชิ้นผมว่า150,000 150,000แน่ๆ เพราะว่าตอนนี้ที่ผมใช้มันเป็น2น้ำแข็งอ่ะ <laughs> เดี๋ยวนี้จะเล่น Ganyu สายเมลบ้างนะ สายนี้เล่นยากแต่ว่ายิงบอสได้แรง เพราะว่าบอสมันไม่ติดแช่แข็งไง ก็เล่นเมลละกัน เอามายิงบอส เอามาลูกหัวคมๆนะครับ โจมตีโบนัสน้ำแข็ง อัตราคีนะ ดาวไม่มี พรสวรรค์968 จงหล่อนะครับ เฉินเถอกับ Ganyu ป้ายไหนมาก่อน น่าจะเฉินเถอกับจงหลีมาก่อน ป้ายแรกครับ Ganyu น่าจะเป็นช่วงประมาณปลายเดือนหนึ่ง แต่ก็ไม่ชัวร์ 100% นะ แต่ว่าน่าจะมาในช่วงเดือนหนึ่งนั่นแหละ นะครับ ไม่ต้นเดือนก็ปลายเดือนเนาะ เพราะว่าแพท 2.4 มันมาช่วงประมาณ ต้นเดือนไหมนะ มาประมาณช่วงต้นเดือนนั่นแหละนะครับ แพท 2.4 ต้นเดือนหนึ่ง
ベニー冒険団出発。
เดี๋ยวนี้เปลี่ยนเวลาไลฟ์แล้วเหรอเดี๋ยวพอดีช่วงดึกวันนี้ผมจะไลฟ์อีกเกมหนึ่งครับวันนี้ก็เลยมาไลฟ์เกมนี้ก่อน จริงๆก็ไม่ได้ว่าป่วยนะ <laughs> มันจามแล้วเสียงมันก็เปลี่ยนเลยอะครับ พอจาม แล้วมันก็เสียงแหบไปเลยประมาณนั้นเลย <laughs> เกมนั้นเกมอะไรอ๋อ Alchemy Star ครับ Alchemy Star รอบดึกว่าจะไลฟ์ Alchemy Star เดี๋ยวมีกิจกรรมใหม่มาครับ